สวัสดีครับนักเรียนวันนี้วันที่ แปด กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันนี้มาเรียนภาษาไทยต่อนะครับวันนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนนะครับ อ่านักเรียนเปิดตามครูนะครับวันนี้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสองนะครับบทใหม่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสองนะครับ ก็คือคำที่มีพยัญชนะนะครับพยัญชนะควบกล้ำนะครับควบกล้ำในที่นี้ก็คือมาลองมาดูไมค์แมปนะครับ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำก็คือมีคำ ควบกล้ำแท้กับควบไม่แท้ใช่ไหมครับ ส่วนควบแท้จะมีตัวควบแท้ตัวอะไรบ้างครับมีรอเรือนะครับรอลิงนะครับแล้วก็วอแหวนนะครับผม ส่วนควบไม่แท้นะครับเรามาดูทางนี้นะครับควบไม่แท้จะออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับซอโซ่นะครับนะครับว่าก็ทราบทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้จะออกเสียงครับแต่ตอนเขียนจะไม่มีนะครับซอโซ่นะครับ อย่างตอนข้างล่างนะครับอีกอันหนึ่งนะครับบอกว่าออกเสียงพยัญชนะเป็นตัวแรกนะครับ ครับตัวแรกนะครับผมต่อไปเราเปิดหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปนะครับนักเรียนหน้าหนึ่งร้อยนะครับหน้าหนึ่งร้อยครับคราวนี้เรามาฟังคำอธิบายของเขานะครับเขาบอกว่า คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นเนี่ยครับสองตัวนะครับเรียงกันนะครับเรียกว่าพยัญชนะควบกล้ำนะครับผสมด้วยสระเดียวกันนะครับ เหมือนออกเสียงจะออกเสียง ออกเสียงกล้ำกันนะครับ ทั้งสองตัวนะครับพยัญชนะที่นำมาควบกล้ำนะครับ ได้แก่รอรอเรือรอลิงและวอแหวนที่เราดูไปแมปเมื่อกี้นะครับจะเป็นทั้งหมดสามมีสามตัวนี้นะครับ ส่วนคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำที่มีอีกสองชนิดก็คือควบกล้ำนะครับจะมีแบ่งเป็นสองชนิดก็คือควบแท้กับควบอะไรนะครับเมื่อกี้ควบไม่แท้คือหน้านี้นะครับ อันนี้เรามาดูควบแท้นะครับควบแท้ก็คือ พยัญชนะเนี่ยจะมีรอเรือรอลิงและอะไรครับวอแหวนนะครับควบกล้ำพยัญชนะตัวอื่นนะครับและการอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวจะพร้อมกันเช่นกล้วยนะครับว่างนะครับแล้วก็ครอบครัวเห็นไหมครับมันจะติดกันเขาจะเน้นตัวสีฟ้ามาให้เรานะครับ ตัวอย่างคำที่มีรอเรือนะครับรอเรือก็อย่างครับคำว่าพริกนะครับพอพานควบกับรอเรือนะครับคำว่ากงนะครับก็ไก่นะครับควบกับรอรอเรือนะครับเห็นไหมครับ ปรบมือนะครับปอรอเห็นไหมครับปอรอเน้นสีความสีฟ้ามาให้เราควบปอปลาแล้วควบกับรอเรือนะครับเห็นไหมครับ ปลาตัวอย่างครับคำที่มีรอลิงนะครับรอลิงก็ปลานะครับปลา ปอปลานะครับควบกับรอลิงนะครับกีบนะครับกอไก่กับรอลิงนะครับเห็นไหมครับเขาจะเน้นตัวสีฟ้าไหมเราครับต่อไปควบวอแหวนนะครับควบวอแหวนก็คือคำว่าควันนะครับควันรถเราบุ้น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 นะครับมันที่พ่อขี่นะครับรถ เห็นไหมครับจะมีคอควายควบกับวอแหวนนะครับต่อไปขวานนะครับขวานนะขอไข่ควบกับวอแหวนเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับกวาดบ้านเรานะครับกวาดแล้ว กอไก่ควบกับวอแหวนนะครับต่อไปนะครับคำที่มีคำควบกล้ำไม่แท้นะครับส่วนควบไม่แท้จะเป็นลักษณะแบบไหนครับมาดูนะครับคือคำพยัญชนะที่รอเรือนะครับควบกล้ำพยัญชนะ ตัวอื่นนะครับ แล้วอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นนะครับตัวแรกเพียงตัวเดียวนะครับหรือออกเสียงเป็น ซอโซ่เช่นสร้างนะครับอ่าครับสร้างนะครับ คำสร้างอ่านว่าสร้างนะครับอันนี้คือคำที่เขียนถูกนะครับอันนี้คือคำอ่านนะครับนักเรียนจะสับสนนะครับอันนี้คือลักษณะคำอ่านนะครับจริงอ่านว่าจริงครับอันนี้คือคำอ่านนะครับอันนี้คำที่เขียนถูกนะครับซับนะครับอ่านว่าซับนะครับอันนี้คือคำอ่านนะครับนี่คำเขียนที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวนี้นักเรียนอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมยังมีคำให้มากว้างกว้างขวางนะครับตากตำกับกายความจริง เศร้าส้อยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านนะครับข้อนี้ให้อ่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อ่านผู้ปกครองเดี๋ยวเรานำคำในนี้มาเติมลงไปนี้ได้นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะครับเนี่ยคู่ค่าครับโค้งโค้งเพลงนี้ เพลงเคาะอะไรเงี้ยเรานักเรียนเดี๋ยวอ่านนะครับต่อไปด้านล่างนะคราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับนักเรียนกิจกรรมนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมพยัญชนะควบกล้ำนะครับที่มี ให้มีความหมายครับอย่างอันนี้ร้องอะไรครับร้องคุณพ่อคุณแม่ร้องอะไรครับร้องเพลงนะครับพอรอนะครับควบกล้ำนะครับ ใช่ไหมครับ ต่อไปนี้อะไรครับ ดับอะไรครับดับอะไรไฟไหม้จะมีรถดับอะไรเข้ามาครับดับเพลิงพอรอครับ นะครับอันนี้ช่วงนี้เป็นพอพอรอครับหมดละที่ ต่อไปนะครับอันนี้ อันนี้อะไรครับ นะครับอันนี้คืออะไรให้มือก็ต้องอะไรครับกวักมือนะครับกวนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับกวักมือนะครับอันนี้อะไรครับ เดี๋ยวนักเรียนน่าจะทำได้ครับอันนี้อะไรครับปลั๊กไฟนะครับปลั๊กให้คำว่าไฟมานะครับ แต่ที่เหลือนักเรียนทำเองนะครับ ด้านล่างนะครับผมต่อไปนะครับแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะครับอันนี้ให้โอ้ภาพมาแบบง่ายๆครับนักเรียนมีกล้วยมีอะไรไม้กวาดมีอะไรครับแค่มีอะไรครับคลองมีอะไรครับ ต้นอะไรครับต้นไทรนะครับต้นไทรครูเอาเขียนอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวนักเรียนแม่กระจ่างนะครับคำนี้เผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะครับ ต้นไทรนะครับต้นนะครับ นะครับอันนี้นักเรียนน่าจะทำได้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับท่านอันที่สามนะครับข้อสามใหญ่นะครับให้นักเรียนหาคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำรอเรือกับลอลิงที่อ่านออกเสียงคู่กันอย่างตัวอย่างนะครับคงเรื่องนะครับคงเคง อันนี้อะไรปีดาหัวอะไรครับหัวอะไรที่อยู่บนต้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 นอะไรครับต้นกล้วยนะครับหัวปีนะครับหัวปีปอรอนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับป่าปื้มอะไรครับ ป่าปื้ม อันนี้อะไรครับ ป่าปรามนะครับ นะครับ กล้าหาญตาอะไรครับตะกล้านะครับ เดี๋ยวนี้ครูทำให้เลยครับหน้านี้แปรงสีฟันแปรงอะไรครับแปรงผักนะครับ เขียนไม่เหมือนกันนะครับรอเรือกับรอลิงนะครับ ต่อไปครับ อะไรครับหอยอะไรครับหอยอะไรครับ หอยเคียงครับหอยเคียง หอยมาแล้วครับหอยมาแล้วหอยเคียงครับนักเรียนเคยกินแน่นอนอร่อยครับ โอเคนะครับหน้านี้เดี๋ยวข้างล่างนักเรียนทำเองนะครับข้างล่างมีภาพมาให้น่าจะทำได้ครับต่อไปนะครับหน้าต่อไปนะครับ อ่านักเรียนเปิดมานะครับ หน้าต่อไปคราวนี้เขาจะให้นักเรียนหาคำที่มีคำควบกล้ำมาเขียนตามหัวข้อที่กำหนดให้ก็คือหน้าที่เราจะอ่านตรงนี้นะครับ เอามาเลยนะครับนักเรียนมาเขียนนะครับมีเยอะแยะครับตรงนี้แหละครูก็จะเอามาใส่นะครับ รอเรือเราไปดูมาครับนี้ก็ได้เห็นไหมครับนี่ก็ได้นะครับ อันนี้อะไรครับรอลิงอ๋อมาดูครับรอลิงนี่ครับรอลิงก็มีรอลิงก็มี นี่วอแหวนนะครับวอแหวนเราก็มาดูครับตรงไหนมีคำมีวอแหวน หน้านี้ก็มีอันนี้นี่อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็มีนะครับอย่างเงี้ยมาใส่นะครับส่วนนี้คัดตัวบรรจงทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องแค่เขียนตามเฉยๆครับสองครั้งนะครับมันเก่า อันนี้ครับคราวนี้เรามาดูหน้านี้เขาจะให้ภาพเรามาใช่ไหมครับภาพเรามาเขาบอกว่าอะไรนะครับ ให้นักเรียนเติมคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะครับลงในข้อความให้สมบูรณ์นะครับละไมทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ดูภาพนะครับ บ้านอยู่ริมอะไรครับ ริมลำอะไรครับไม่รู้ครับ เธอปลูกต้นอะไรครับเมื่อกี้ต้นอะไรครับ มีภาพมีต้นอะไรอยู่ครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวครูทำให้อันนี้ก็ได้ครับ อันแรกนะครับ ละไมสร้าง บ้านนะครับมีบ้านนะครับก็เรียกสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านนะครับ อยู่ริมลำอะไรครับแม่น้ำเขาเรียกลำอะไรครับลำคลองนะครับ คอองอคลองนะครับเธอปลูกต้นอะไรครับในภาพครับต้นอะไรครับต้นกล้วยนะครับกล้วยนะครับคอรออวยยอกล้วยไม่ถูกกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับต่อไปนะครับทุกเช้าละไมจะต้องไปดูแลสวนกล้วยของเธอในลำคลองมีอะไรครับ มีอะไรครับอะไรอยู่ในน้ำนี่กระโดดตุ้มบุ๋มตุ้มตุ่มนะครับนักเรียนน่าจะทำได้นะครับในน้ำนี่ครับ แล้วก็อันล่างครับละไมตัดกล้วยมาหลายหลายเลยครับหลายเลยครับกล้วยเขาเรียกเป็นอะไรครับ อันนี้เขาตัดทั้งอะไรครับ ทั้งอะไร นะครับถ้าไม่รู้เดี๋ยวก็ถามคุณพ่อคุณแม่เขาเรียกกล้วยเขาเรียกเป็นอะไรครับเยอะๆเขาเรียกเป็นอะไรครับตัดหมดเลยเขาเรียกเป็นอะไรครับ ต่อไปครับเก็บมะเขืออะไรครับมะเขือ อะไรครับ มะเขืออะไร มะเขืออะไรครับ มะเขือเขาเรียกมะเขืออะไร มะเขือเปราะนะครับ เดี๋ยวอันนี้กูทำให้ก่อนนะครับว่าเปราะนะครับ เปาะนะครับ ตรงนี้นักเรียนทำเองและอะไรครับ อะไรขี้หนูครับ ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับใบไม่ได้นะครับ มาตำน้ำอะไรครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวคุณแม่บอกคุณแม่รู้เลยครับ คุณพ่อคุณแม่อ่านแป๊บเดียวเขารู้เลยครับ เดี๋ยวนักเรียนก็น่าจะรู้อยู่ครับ พอ ควบกล้ำก็คือมีอะไรครับรอเรือรอรอลิงแล้วก็วอแหวนครับ เอาคำพวกนี้สามคำมา ส่วนหน้านี้ครับ mind map ครับ เดี๋ยวเราทำลองทำดูนะครับ เราดูมาจากหน้านั้นเลยครับ ตัวอย่าง mind map นะครับอันนี้เขาบอกว่าอะไรครับ เราลองดูตัวอย่างนะครับ เราเขามีบอกว่าพยัญชนะ ก็มีตัวอะไรนะครับ ตัวสะกดก็คือรอเรือ รอลิง แล้วก็วอแหวนนะครับสามตัวเขียนลงไปครับ ออกเสียงอะไรครับ พร้อมกันนะครับ ผม พร้อมกันนะครับ พร้อมกันเราเขียนไปเลยครับ พร้อมกันนะครับ ตัวอย่างคำเดี๋ยวนักเรียนยกมานะครับ มีเยอะแยะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ ควบไม่แท้นะครับ อันนี้คือควบแท้นะครับ ควบไม่แท้มีอะไรครับพยัญชนะต้นพยัญชนะนะครับ เป็นรอเรือนะครับ ควบกล้ำพยัญชนะต้นตัวอื่นออกเสียงนะครับ เป็นพยัญชนะต้นตัวแรกนะครับ เหมือนพยัญชนะต้นต้นตัวแรกนะครับ เราเขียนพยัญ พยัญชนะ พยัญชนะ ต้น ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ พยัญชนะต้นตัวแรกนะครับ ออกเสียงนะครับ ต่อไปนะครับก็คือออกเสียงเป็นตัวอะไรครับซอโซ่นะครับถ้านักเรียน ฟังอธิบายนักเรียนน่าจะรู้นะครับ อันนี้ตัวอย่างคำนักเรียนยกมาครับ มีคำให้ดูนะครับ เปิดย้อนหลังไปดูครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ข้อกานะครับ ข้อใดคือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะครับคำที่มีควบกล้ำเราก็มาดูนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวสลัดมีไหม ไม่มีนะครับ ต่อไป ผับนี่อะไรครับ ควบแน่นอน พอรอครับ พอรอ พอรอนะครับ พอรอ พอรอครับ ออกเสียงคล้ายนะครับ แล้วก็วงไปนะครับ อย่างข้อสองคำไม่ข้อใดไม่ใช่คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะครับ ควบกล้ำในคำว่าอะไรครับพริกมีนะครับพริก พอรอเก่าพอรอนะครับ มีนะครับ อันนี้สอรอมีนะครับ อันนี้ตอรอมีครับตอรอครับ อันนี้นะครับต้องข้อนี้นะครับผม นะครับระบายไปนะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำอีกแปดข้อเองนะครับ นักเรียนลองทำดูครับ ผิดไม่เป็นไรครูเฉลยให้นะครับ ลองลองลองทำดู อันไหนไม่เข้าใจก็เปิดย้อนลองไปดูนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ผม ขอบคุณครับ วันนี้ภาษาไทยน่าจะวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเรียนแค่อีกสามวิชาพอครับ ขอบคุณมากครับผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือเสมอมาอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่นะครับอย่าลืมหนังสือน้องนะครับที่สำคัญนะครับ ขอบคุณครับ